มึงอย่ายุ่งกับที่เผาเหล็กกู
แถวนี้มันเถื่อน คนแม่งงกเลยอะ
สัตว์
อยู่ไหนไม่รู้เลย
มึงจะขึ้นข้างบนมึงก็พิมพ์ slash surface ก็ได้ เป็น เอ็ม วี พี ใน ไอ ดี นี้อยู่แล้ว
โคตรโหด
slash surface เดี๋ยวมึงก็ขึ้นไปข้างบนเองอะถ้าไม่ติดเขตปราสาทอะเขานะ
เจ็ดปีศักราช
อะไรวะเนี่ย
มา แต่พอร์ตได้ด้วย
สรุปที่ขุดกูแม่ง เอฟ สาม จริงๆสินะ
เออ
แล้วกูลงไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
สมัยก่อนมันมีแค่เอฟหนึ่ง
ลืมแล้ว
กับสองนี่
ไม่รู้
อะไรนะ อะไรนะแซมว่าไงนะ
ลงกันตรงไหนวะ
ลงจากไหนอะ
เจอแล้ว
เออไอ้เหี้ยกูยังงงเลยว่าลงจากไหนคือลง ลงจากส่วนไหนของแมปไอ้เหี้ย
ลงไป เป็นดิน ในเหมือง
เร็วหน่อยก็ดีเหลือเวลาแค่ห้านาทีแซมก่อนที่วอลจะเปิด
โตโจ
ผัดกูเก็บของไว้ในกล่องละขี้เกียจใส่เลยเคสอะไรเหี้ย
ให้แซมมันกัน Wither ไปก็น่าจะ work นะ พวกเราก็ไปบวก
เออ
กันแล้ววะ
กัน Wither
ปีเตอร์
ไหนวะ
เดี๋ยวมึงก็เข้าใจเองอะ หรือเปล่า
มึงควรเอามันไปส่งที่ปีเตอร์
เออเดี๋ยวกลัวมันไปส่งที่ Wither ก็ได้ แต่จริงๆคือมันก็ควรจะรู้นะ
เลสเตอร์
กูไม่รู้อะ
โอเค right
สายมึงดีตรงที่มีดาบเพชรด้วยเหรอแซม
แค่นั้นเหรอ
บวกกับกางเกงโซ่ในตำนาน <laughs>
อย่าพูดว่าแค่นั้นสิ มึงต้องเห็นคุณค่าในตัวมันหน่อย
เอือก
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
ไอ้เจ้าจริงดิไอ้สัตว์โอ้ my god
แล้วแม่งเป็นสเกลนิ่มเลย สเกลแม็กเปล่าวะ
ไม่รู้แต่แม่งเลือกที่จะเล่นต่อกูว่าแม่งก็ต้องโหดแหละ
เออ ไม่อะเขามันบอกแล้วไปฆ่าวิเทอร์กันก็เหมือนแค่แบ่งแบ่งพลอยกัน น่าจะเปิดบูตเตอร์ดน
ไม่มีเหรอตอนนี้ไม่มี
เอาแบบ
booster เหรอ
ออกไปเปิดตอนนี้ได้ไหม personal เนี่ย
อ๋อ
มันได้ปะแต่ก่อนมันได้นะฮะวะ ถ้าแลนล็อบบี้แล้วออกเข้าเกมเนี่ย
จริงๆคือ
ทีวาก็ได้ อย่าลองนะเพื่อน
จริงๆคือเปิดเลยก็ได้สัตว์ฮัลโหล
อ่ะใช่เหรอ
เอ้ย เดี๋ยว
ถามจริง เออว่ะ
Network Booster Personal Booster
เอาไม่ได้ cannot move ฮะ อ๋อคิดมันไม่ขยับคิด
อีเดียได้เฮีย
ไอ้สัตว์กูไม่ได้จะขยับคิด
น่าทำให้เตรียมชุดเกราะไว้หลายๆชุดนะแซมเพราะมึงอาจจะตายได้ ไม่ใช่อาจจะมึงน่าจะตาย
โน่น
โดนฆ่าอย่างเงี้ย
ไม่ดูถูกกูเงี้ย
ก็ต้องเตรียมชุดเกราะเผื่อไว้
เก่งขนาดนี้แล้ว
แล้วก็จะ แล้วก็จะมี Ender Chest อ่ะเออให้มึงเก็บของเว้ย เออก่อนที่มึงจะไปบวกอ่ะมึงก็เก็บของสำคัญสำคัญไว้ใน Ender Chest เช่นชุดเกราะอย่างเงี้ยแบบไว้ใช้ตอนแบบมึงตายมึงก็ วาง Ender Chest แล้วก็นั่นใหม่
แซมบอกจะให้กูตายอย่างเดียวเลยไง
ตก จากที่สูงตายก็ได้เหี้ย
อีเดียได้เฮีย
เย้ เจอกู
ตัด
ไอสวอน
ตั้งแต่เกิดมามึงเนี่ยบุดินที่ที่เล่นที่เล่นโก้แล้วเนี่ยมีขนมปังสี่สี่อันไหนสัส
ฮะสี่สี่
ไม่มีคนเอาข้าว
อ๋อ
ไอ้
แล้วข้าวบอกกับยัง
เออยังยัง
เออไปเอาดิ
กูขี้เกียจไอ้สัสแค่นี้ก็อิ่มตายห่าแล้วมั้ง
เออกูว่าคงไม่ได้มีเวลาแดกนะครับก็เลยไม่เอา เกียจเดินไปด้วย
ไข่แม่งก็เปิดเชสกูจังไว้สัตว์
เกียจแสง
บาย
มีคนเดียว
เบื่อแล้วทำไม
เออ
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 อาร์คอเล็กนะ เมื่อไหร่ booster มันจะลดราคา
มันก็ลดอยู่นี่
ไม่มาลดแค่นี้
ลดแค่แรงเหรอ
เออ
โอ้ย ถ้าลดแล้วมึงจะซื้อชะ
กูไม่ได้ได้เลย อาจจะ จะดูก่อน
Booster อย่างเดียวนะที่เป็น network แบบประเภท network booster ที่เราเคยเปิดกันก็น่าจะมีแค่ arena
เออมั้ง
แต่จริงๆคือใช้พวก personal booster ไปก่อนก็ได้จริงๆ แต่ก็คือมึงก็ต้องกะเล่นทั้งวันนะนะ
ไม่เพอร์นอกมันแค่ชั่วโมงเดียวไม่เอา
ก็เหรอของมึงชั่วโมงหนึ่ง
เออ
เออถ้า
ไม่กี่
เดี๋ยว
ชั่วถ้าชั่วโมงหนึ่งก็นั่นแหละเต็มที่
ชั่วโมงสองชั่วโมง ที่ได้เกมไม่กี่เกมเอง เสียเวลายืนเฉยๆก็สิบนาทีอะ
อืม อาจจะมองว่าไปเล่นเกมอื่นมันก็จะคุ้มกว่าก็ได้
มา โอ้
แต่กูว่าอยากเล่นเกมเนี้ยนะถ้าเปิด booster
เดี๋ยว บวยแซมยิงกับกูเปล่า กูให้ธนูมึงกูใจดี
แซมมึงมานี่เดี๋ยวกูพาไป Wither ไอ้สัตว์ตามกูมา
เอ้ยเดี๋ยวมันบูสแปมได้ด้วยเหรอวะ
ตามมาไอ้หำ
เป็นเหี้ยอะไรดำ
เสือกมา
อืม
นี่ มึงต้องกันให้ไอเฮียนี่ไม่ตาย คือศัตรูอาจจะมาบุกไอเฮียนี่เว้ย มึงก็ต้องคอยกันไม่ให้มันตาย
กันมาแน่ๆไม่ต้องมาครับ
วาย
แต่ทีมเราค่อนข้างได้เปรียบนะ จำนวนคนมากกว่าเขาสามเท่า
ใช่ปะ สามเข้าอย่างเดียว เฮ้ยมันล้อขวาไปนะจากทางซ้ายล้อ
ขวาใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยเฮียแม่งไม่เก็บข้าวสักต้นเลยครับบนเนาะ ได้สกีได้สกี
มันวิ่งไปแล้ว ไอ้ มันก็กินยา speed เหมือนกูนี่หว่าไอ้สัส ตายดิไอ้สัส บุรินมึงไม่ได้ปั๊ม Wither มันใช่ไหม
คู่กับเรียบ ไม่ ไม่แน่ๆ
ไอ้
โอ้อีเหี้ยกูลอย
เหลือให้กูบ้างเดสัส
ก็เดินมาอีกสักเหลือตั้งเยอะแยะ แถมเดี๋ยวแม่งก็จะตายยากละเพราะไอ้เหี้ยทีมแม่งหายไปไหนอุ้ยกูลอยโดน knockback ไอ้สัตว์ skill knockback แม่ง god สัสๆกูเลยยอมใจมาก
เอาฮีโร่บายตบ Wither โอ้ my god กูว่าฟินนะสัส
มันก็
คือมันก็ไม่กัน Wither ไงอะ
ก็เหมือนกันละพีเตอร์แรก
แซมกันดีๆนะเราจะต้องชนะเกมนี้แบบ
ก็มันบอกแล้วว่าแลกกัน
easy
เช็คอีพีสิวะ
เอ้า
ฮะ
มันออก
ครับ
คุณลองตีมันอยู่เลยอะอะไรวะแย่วะ
ไอ้ไอ้ไอ้แซมกระทืบมันเลย
ไอ้ idiot ว่ะ
มึงได้คอยอะไร
สามร้อยกว่าเองอะ
เออกูได้สามร้อย
กูกำลังตบ Wither อยู่ไอ้สัส
แต่ว่ามึง เอ็ม วีพีป่ะเดี๋ยว จัดเอ้ย
ได้ตั้งร้อยหนึ่ง
โซคู
โอ้ my god